หากนึกถึงทะเลทราย นอกจากผืนทราย ต้นกระบองเพชร และน้องอูฐ เพื่อนๆคิดว่าเราสามารถเจออะไรได้อีกไหมคะ ย้อนไปในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ณ รัฐยูทาห์ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้มีการค้นพบแท่งเหล็กขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางทะเลทราย ซึ่งมีลักษณะเป็นแท่ง ประกอบด้วยโลหะสามแผ่นประกอบกัน ประกอบกันเป็นทรงปริซึมสามเหลี่ยม ความสูงประมาณ สาม เมตร ซึ่งถูกเรียกว่ายูทาห์มอนอลิส และเจ้าแท่งเหล็กนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญ โดยทีมนักบินเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังออกสำรวจ และไล่นับฝูงแกะในบริเวณนั้น ระหว่างสำรวจ พวกเขาได้สังเกตเห็นวัตถุประหลาด เป็นแท่งเสาเหล็กขนาดยักษ์ตั้งตระหง่านสะท้อนสีเงิน ซึ่งเห็นเด่นชัดท่ามกลางผืนทะเลทราย หนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น คุณเบรตฮัชชิง นักบินเฮลิคอปเตอร์ ได้สันนิษฐานว่าวัตถุนี้น่าจะถูกทำขึ้นมา และถูกติดตั้งโดยฝีมือของมนุษย์ ซึ่งน่าจะเป็นกลุ่มคนผู้ชื่นชอบและหลงใหลในภาพยนตร์เรื่อง A Space Odyssey ปัจจุบันก็ยังไม่มีใครทราบว่าผู้ใดหรือสิ่งใด ที่เป็นคนนำแท่งเหล็กนี้มาวางไว้ท่ามกลางทะเลทรายแห่งนี้ เพื่อนๆคิดว่าเจ้าแท่งเหล็กนี้เกิดจากฝีมือมนุษย์หรือเอเลี่ยนคะ ลองแชร์กันมานะคะ